ประเทศที่เจออัตราภาษีสูงๆจากสหรัฐล้วนเป็นประเทศที่ใกล้ชิดกับจีนหรือมีศักยภาพที่จะเป็นทางผ่านสินค้าจีนไปยังสหรัฐได้และบริกนั้นก็คือหน่วยที่เป็นตัวบ่งบอกว่าความสัมพันธ์อันนี้เราได้พาตัวเองไปใกล้ชิดกับจีนมากแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประเทศไทยจะได้รับจากสหรัฐอเมริกาก็คือ ตัวเลข สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เจรจาแล้วมีทีมไปแล้ว ล็อบบี้ยิสต์ไปแล้วกว่า สองร้อย ล้านเราได้กลับมาตัวเลขเดิม
เรียนเชิญท่านอาจารย์นันทนานันทวโรภาสอภิปรายครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ เดียนนันทนานันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภา เรื่องภาษีของทรัมป์เป็นเรื่องใหญ่มากเพราะเราทุกคนทราบดีว่าการส่งออกคือเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจไทยภาคการส่งออกมีสัดส่วนเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศไทยและในบรรดาการส่งออกทั้งหมดสหรัฐเป็นตลาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเป็นตลาดที่เราได้ดุลมาโดยตลอดในช่วง สิบ ปีนี้โดยเฉพาะล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีมูลค่าที่เราเกินดุลสหรัฐมากกว่า หนึ่ง ล้านล้านนั่นหมายถึง หนึ่งในสามของงบประมาณแผ่นดินประจำปีของเราเลยทีเดียว แล้ววันนี้ตลาดของเราเจอภาษีทรัมป์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่คู่แข่งของเราสิงคโปร์ สิบ เวียดนาม ยี่สิบ มาเล ยี่สิบห้า อินโด สามสิบสอง แล้วเราจะแข่งขันกับประเทศเหล่านี้ได้อย่างไร ลองตั้งสติค่ะ เรามาถอดความระหว่างบรรทัดจากคำพูดของประธานาธิบดีทรัมป์ ประธานาธิบดีทรัมป์พูดว่าอะไร อัตราภาษีที่สหรัฐกำหนดนั้นอาจปรับขึ้นหรือลงเป็นไปตามระดับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับประเทศนั้นๆผู้สันทัดกรณีต่างก็ทราบดีว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการค้าไม่ใช่เรื่องแค่การได้ดุลขาดดุลระหว่างสหรัฐกับประเทศต่างๆหากแต่ นี่คือมิติทางการเมืองที่แทรกอยู่อย่างมาก การที่สหรัฐจะเพิ่มอัตราภาษีกับประเทศที่ไปเกี่ยวข้องกับบริก ก็บ่งชี้ได้ชัดเจนแล้วว่าเรื่องนี้มีแง่มุมทางการเมืองอย่างชัดเจน กล่าวคือประเทศที่เจออัตราภาษีสูงๆจากสหรัฐล้วนเป็นประเทศที่ใกล้ชิดกับจีนหรือมีศักยภาพที่จะเป็นทางผ่านสินค้าจีนไปยังสหรัฐได้ และบริกนั้นก็คือหน่วยที่เป็นตัวบ่งบอกว่าความสัมพันธ์อันนี้เราได้พาตัวเองไปใกล้ชิดกับจีนมากแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประเทศไทยจะได้รับจากสหรัฐอเมริกาก็คือ ตัวเลข สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เจรจาแล้วมีทีมไปแล้ว ล็อบบี้ยิสต์ไปแล้วกว่า สองร้อย ล้าน เราได้กลับมาตัวเลขเดิม หมายถึงอะไรฮะ การที่สหรัฐรวบรัดตัดตอนไม่เปิดให้เราได้ไปเจรจาต่อ ชี้ชัดหรือยังคะว่านี่คือข้อพิจารณาทางการเมืองไทยกับสหรัฐแน่นอน ที่จริงแล้วประเทศไทยมีต้นทุนความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐ ประเทศไทยเป็นพันธมิตรตามสนธิสัญญากับสหรัฐ เป็นพันธมิตรที่เก่าแก่ที่สุดของสหรัฐในเอเชีย สหรัฐกำหนดฐานะให้ประเทศไทยเป็นพันธมิตรนอกเนโต Non-NATO Ally และเคยมีความใกล้ชิดกันอย่างยิ่ง เราเขาเคยให้ความช่วยเหลือประเทศไทยมากมายตั้งแต่ครั้งสงครามโลกครั้งที่สอง จนกระทั่งกลางศตวรรษที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เราก็เคยส่งทหารไปร่วมรบกับสหรัฐในสงครามเกาหลีสงครามเวียดนาม แล้วก็ยังมีการร่วมรบในสงครามตะวันออกกลางอัฟกานิสถาน จนกระทั่งปัจจุบันสหรัฐก็ยังให้ความร่วมมือกับทหารไทยในการซ้อมรบร่วมครอปบาโก ให้ทุนการศึกษาฝึกอบรมทหารขายอาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วต้นทุนทางบวกเหล่านี้หายไปไหนหมด ทำไมสหรัฐไม่เอาเรื่องต่างๆเหล่านี้มาเป็นข้อพิจารณาเลย ที่ประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่า ภาษีกำหนดตามสัมพันธภาพที่สหรัฐมีกับประเทศนั้นๆก็แสดงชัดว่าวันนี้สหรัฐไม่เห็นปัจจัยบวกในความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอเมริกาแล้วใช่หรือไม่ นี่มันบ่งบอกอะไร มันบ่งบอกว่าการเมืองของประเทศไทยซึ่งเป็นอยู่ในปัจจุบันนโยบายที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายต่างประเทศนั้นทำให้ประเทศไทยนั้นไม่มีข้อพิจารณาเชิงบวกกับอเมริกา เราก็ลองย้อนกลับไปดูภายใต้รัฐบาลชุดนี้หรืออาจจะรวมไปถึง สองสาม รัฐบาลใกล้ๆกันนี้ก็ได้ ทิศทางนโยบายของเราเป็นแบบไหน ผู้สันทัดกรณีได้เคยเตือนรัฐบาลมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการส่งกลับชาวอุยกูร์การเข้าร่วมในกลุ่มบริกส์การใกล้ชิดกับมหาอำนาจบางประเทศมากเกินไปการดำเนินนโยบายเรื่องพม่าการจับกลุ่มอาจารย์พอลแชมเบอร์ แต่รัฐบาลเคยฟังหรือไม่เอาเฉพาะเรื่องบริกดิฉันได้เคยหยิบยกเรื่องบริกส์นี้มาอภิปรายในที่ประชุมวุฒิสภาแห่งนี้สองครั้งโดยครั้งหลังเนี่ยก็ได้ทำกระทู้ถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศดิฉันได้ถามท่านรัฐมนตรีว่าการที่เราเข้าร่วมบริกส์นั้นเป็นเรื่องใหญ่มากใหญ่ขนาดที่จะปรับเปลี่ยนทิศทางยุทธศาสตร์ของประเทศไทยในทางการเมืองระหว่างประเทศได้เลย และดิฉันยังตั้งคำถามชัดเจนว่าถ้าเราเอาตัวเราเข้าไปในบริกในช่วงเวลาที่สหรัฐกำลังพิจารณาเรื่องภาษีอัตรานำเข้าอย่างนี้ แล้วถ้าสหรัฐเอาเรื่องนี้เป็นเหตุในการปรับขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยใครจะรับผิดชอบ ตัวท่านรัฐมนตรีต่างประเทศจะรับผิดชอบหรือไม่นี่คือสิ่งที่ดิฉันได้อภิปรายไปแล้วแล้วมันเกิดขึ้นจริงเพราะอเมริกาบอกเลยว่าใครเข้าบริกฐานคือ สิบเปอร์เซ็นต์ บวก เห็นไหมว่านี่คือผลเสียที่มันเกิดขึ้น ฟังกันหรือเปล่าคะ ฟังกันหรือเปล่าแล้ววันนี้ผลมันเป็นอย่างไรขณะที่เรากำลังอภิปรายกันอยู่นี้ได้มีรายงานข่าวเกี่ยวกับข้อเสนอเพิ่มเติมสี่ข้อของสหรัฐ เป็นเรื่องที่สำคัญเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของประชาชนทุกคน สมควรที่รัฐบาลจะให้ข้อมูลแก่ประชาชนอย่างโปร่งใสครบถ้วนไม่ปิดบังไม่ให้พวกเราคาดเดากันไปเองว่าตกลงข้อเสนอเป็นอย่างไร ควรที่ฝ่ายต่างๆจะร่วมกันพิจารณาอย่างรอบคอบและครบถ้วน รัฐบาลอย่าคิดว่าเรื่องใหญ่ๆเช่นนี้รัฐบาลตัดสินใจด้วยตัวเองได้ ถึงทำไปก็ไม่ได้รับการยอมรับและอาจจะส่งผลกระทบต่อฐานะสถานะของรัฐบาลเอง ข้อเสนอแนะเหล่านี้ ด้วยความปรารถนาดีต่อรัฐบาลและต่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง เรื่องใหญ่ๆต้องช่วยกันคิดช่วยกันพิจารณานำเข้ามาพิจารณากันในรัฐสภาแห่งนี้ เดียนยังไม่อยากจะให้ข้อคิดเห็นในประเด็นที่เราไม่ทราบแน่ชัดว่าข้อเสนอที่สหรัฐนั้นให้กับเรานั้นคือข้อเสนออะไรรัฐบาลต้องเปิดออกมาต้องให้ชัดเจน แต่เดียนเชื่อมั่นได้ว่าถ้ามีข้อเสนอที่เป็นทางการเราต้องมาพิจารณาร่วมกันมันเกี่ยวข้องกับอนาคตการค้าของไทยเกี่ยวข้องกับอนาคตเศรษฐกิจประเทศไทยเกี่ยวข้องกับความอยู่ดีกินดีของประชาชนคนไทยและแน่นอนเรื่องนี้มันจะค้างอยู่ในความสัมพันธ์ระหว่างไทยสหรัฐตลอดไป ถึงเราจะใช้กลยุทธ์ในการลากเรื่องให้เนิ่นช้าออกไปแต่ยังไงก็ตามมันจะกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐในภาพรวม ซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่กว่าภาษี เราก็หลีกเลี่ยงเรื่องนี้ไม่ได้คนไทยต้องตัดสินใจ ต้องตัดสินใจว่าประเทศของเราจะเดินไปทางไหนต้องไม่ให้ใครมาชี้นำหรือตั้งเงื่อนไขกับเราจึงขอเสนอแนะให้รัฐบาลแก้ปัญหานี้ด้วยความโปร่งใสเป็นมืออาชีพทั้งทางเศรษฐกิจและการเมืองขอบคุณค่ะ